คันนี้นะครับ Hino Mega344 นะครับผม ปี57นะครับ เป็นคอกเกษตรนะครับ เฟื้องเร็วนะครับผม ตอนนี้มีโปรโมชั่นดาว 300,000 นะครับ ส่ง 60 งวด 5 ปีนะครับผม สำหรับพี่ๆคนไหนที่หา Hino คอกเกษตรอยู่นะครับ สนใจมาสอบถามกันได้เลยนะครับผม ของเรารถทุกคันนะครับ เข้าศูนย์ ตรวจสภาพเรียบร้อยนะครับ พร้อมจัดไฟแนนซ์เลยนะครับผมคันนี้นะครับทำสีใหม่ยางใหม่นะครับ สวยมากนะครับผมสนใจก็แวะเข้ามาที่เต็นท์ได้เลยนะครับ